สวัสดีครับนะทุกคน นะครับวันนี้ มาขอกำลังใจครับวันนี้ พักเที่ยงกินข้าวเที่ยงเหมือนเดิมนะครับ มาขอกำลังใจกับนาๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับ นะกินข้าวเที่ยงด้วยกันครับข้าวเหนียวเหมือนเดิมครับ ปลาดุกทอดครับปลาดุกทอด นี่ครับปลาดุกทอด กับปลาส้มเหมือนเดิมนะครับ ปลาส้มทอดเหมือนเดิมนะครับ ครับเข้ามาให้กำลังใจกันได้ครับ ครับข้าวครับ ข้าวเที่ยงด้วยกัน กินง่ายอยู่ง่ายครับ กินเพื่ออยู่ครับไม่ได้อยู่เพื่อกิน เราจะพิมพ์ นั้นได้ไงครับผมยัง ทำไม่เป็นนะ ครับ ขอบคุณนะทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เรากินข้าวเสร็จเราก็ จะทำความสะอาดรอกครับรอกที่เราไปยิงปลานี่ครับ รอกกระปุกนะครับรอกกระปุก เดี๋ยว กินข้าวเสร็จ เราก็จะทำความสะอาดแล้วก็ บำรุงให้ใช้งานได้นานขึ้นนะครับนี่ครับ รอกเราก็ซื้อมาประมาณ600กว่าบาทนะครับ เราก็ มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ เราอย่าเพิ่งทิ้งนะครับมันก็ใช้ได้เราก็ต้อง ซ่อมแล้วก็ ทำความสะอาดนะครับ ครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ คุณเนียนนรินทร์สุดสมครับ มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็พิมพ์ยังไงนะ ผมก็พิมพ์ไม่เป็นนะครับ แล้วจะพิมพ์ยังไงเนี่ยผมก็พิมพ์ไม่เป็นนะครับ อ๋อเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว เริ่มเป็นแล้วครับ นะครับ ต้องหัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำเป็นตั้งแต่นานแล้วน่าจะผ่านแล้วนะครับ ติดเวลาอยู่ฮะ นะครับ แวะเวียนมาให้กำลังใจกันได้นะครับ กินข้าวเสร็จเราก็จะทำความสะอาดรอกซ่อมรอกครับ วันเสาร์นี้หยุดนะครับหยุดเราก็คงจะได้ไป ทำคลิปยิงปลาให้น้าๆชมกันนะครับ ครับ มากินข้าวด้วยกันครับ อร่อยอยู่นะครับ พอมีแรงครับ พูดคุยและมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับ คุยเล่นคุยสนุก เฮฮากันได้นะครับ เป็นกันเองนะครับ ติชมได้ครับคลิปแต่ละคลิปทำลงไปมันเป็นยังไง เข้ามาติเข้ามาชมได้นะครับ แนะนำได้นะครับ คนครับ แนะนำมาผมก็จะนำไปปรับปรุงนะครับ เอาวันละ 20-30 นาทีนะครับ พอมีแรงสู้ต่อไปครับ ผมพิมพ์ไปแล้วทำไมมันไม่ขึ้นข้อความ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ทำยังไง อะไร ผมก็ทำไม่เป็น พองูงูปลาปลานะครับ ทำยังไม่เป็นงึกงักงักอยู่ครับ ไลฟ์สดก็มึง นะตอบข้อความมันทำไม่เป็นเลยครับ แวะเวียนเข้ามาได้นะครับมาหาคนครับ วันละนิดละหน่อยก็ยังดีนะครับ เผื่อได้เป็นยูทูบเบอร์เขานะครับ เป็นยูทูบเบอร์ก็คงจะไม่ ลำบากครับ เริ่มทำแรกๆก็ มีน้าหลายคนเขาก็ ผ่านแล้วเขาลอยลำไปหมดแล้วนะครับเขาถ่ายทอดสดเป็นนะเขาทำเป็นนะ
โอ้
มาเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง
ฮัลโหลมามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
สุดหล่อเข้ากล้อง ครับ ครับชีวิตแรงงาน เนี่ยครับชีวิตแรงงาน <laughs> แรงงานในกรุงเทพนะครับ วันนี้รวยนะครับ วันนี้ขอให้น้าๆทุกคนมีโชคมีลาภนะครับวันนี้ เป็นวันดีนะครับ วันดี ขอให้น้าทุกคนถูก หวยได้ลาภก้อนใหญ่นะครับวันนี้ ส่วนผม ไม่ค่อยเล่นครับหวย มันเป็นยังไงมันซื้อไปมันก็ไม่ถูกครับ ผมก็เลยไม่เล่นครับ ลอตเตอรี่ว่าจะซื้อก็ไม่ได้ซื้อ ไม่รู้ซื้อไปก็จะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้ กินข้าวด้วยกันนะครับ ผมพิมพ์ข้อความตอบไป แต่ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นไหม อยากถามว่าขึ้นหรือเปล่านะคนเห็นโพสต์กันมั้ย แต่ตรงหน้าของผมมันเป็นแบบสำรวจเลย ศูนย์โหวตกำลังเปิดให้ตอบแบบสำรวจอะไรไม่รู้ ผมก็พิมพ์ไม่เป็นเหมือนกัน ก็จะพิมพ์มันยังไง ทำไม่เป็นเลย งูปลาปลาอย่างนี้นะครับ พอไปวัดไปวาครับ แต่เป็นยูทูบเบอร์เขาหรือเปล่าไม่รู้เลยครับ อยากผ่านแล้วครับ อยากมีเงิน ไหนปลาสมปะ ไหน ไหนปลาสมปะ ไหน เออ จะไหน ปลาสมปลาดุกปะ
อิ่มแล้ว ได้กดเดียว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว จะซ่อมรอกต่อละบัด จะมาซ่อมรอกต่อแล้ว ครับ กินข้าวแล้วก็ เรามาทำความสะอาดรอกต่อ นี่ครับ รอกเรา ไปใช้งานมามันก็ โดนน้ำกร่อย โดนน้ำเค็มนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นสนิมนะครับ ดูนะ มันจะขึ้นสนิมนะครับ นี่ครับ สนิมกัดมันก็จะทำให้สายมันเปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยของ นี่ครับ เป็นรอยสาย PE กัดนะครับ เป็นร่อง เราก็ต้องขัดออกนะครับ ขัดเพื่อให้มันลื่นนะครับ มันลื่นให้มัน ใช้งานได้ ปกติขึ้นนะครับ นี้ ก่อนเราจะมีอะไร ก็จะมีสกอตไบรท์เนี่ยครับ ถ้าตัวกอสายมันเป็นร่อง เราค่อยเอาไป ใช้ ตะไบขัดนะครับ ให้ร่องมันหายนะครับ ถ้างั้นมันก็จะ มันจะกัดอันนี้ กัดสาย PE เราขาดนะครับเวลาเราได้ปลามันก็จะขาดจะหลุดนะครับ นี่เลยครับ เราขัดแบบนี้เลยนะครับ ขัดสนิมออกนะครับแล้วก็ค่อยเอา ไปชโลมน้ำมันนะครับ ตัวนี้ผมจะทำที่ ใส่สาย PE 2ครับ เราไม่ต้องใส่สายใหญ่นะครับ PE 2หรือ PE 3ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ มันออกลื่นๆยิงได้ไกลนะครับ นี่ครับ เราจะยิงได้ไกลนะครับถ้าเราใส่สายใหญ่มันก็จะออกไม่ดีนะครับ มันก็จะไปใกล้นะครับโอกาสที่เราจะยิงโดนปลามันก็ น้อยครับ ไม่ทันปลานะครับ เรา แต่ถ้าบางคนเขา ไม่นั่นน่ะเขาก็จะเล่นกับปลาเขาจะใส่สายเอ็นเอาครับ สายเอ็นจะออกดีกว่านะครับ สายเอ็นจะออกดีกว่าสาย PE นะครับแล้วมันไม่กัดลอกด้วยนะครับสายเอ็น ตัวนี้มันเป็นร่องครับ ไอ้ร่องสาย PE ที่มันกัดนี่ครับ เราจะใช้หินเจียขัดออกครับ ขัดออกดีๆเราไม่ต้องเอาน้ำมันชโลมนะครับน้ำมัน เรา เปลี่ยนไปเป็น เอาน้ำมันพืชแทนนะครับน้ำมันพืชใช้ได้แต่ถ้าใครมี เทียนไขหรือไขที่บ้านนอกนะครับ บ้านเราบ้านนอกที่เขาทำเสื่อทำสาดนะครับ ที่เอาผือมาทำอ่ะ เขาจะเอาไขที่นั่นอ่ะไปลูบ เส้น เชือกนะฮะเส้นเชือกที่เราขึงไว้อ่ะ อันนั้นจะดีเลยนะครับถ้ามีนะครับ มีไขตัวนั้นจะดีเลยนะครับ เราก็เอามาทาได้มันจะลื่นมาก ลื่นดีด้วยนะครับตัวนั้น ที่ พ่อแม่ทำอยู่บ้านก็มีอยู่นะครับแต่ เราก็ไม่ได้นั่นน่ะไม่รู้มันเป็นไขอะไรไขหมูหรือ ไขอะไรไม่รู้นะครับแต่มันนั้นอันนั้นจะดีมากเลยนะครับ เทคนิคของผมนะครับก็คือ ลอกกระปุกตัวนี้ข้างในมันจะลึกนะครับ สังเกตไหมครับนะทุกคนที่ ใช้กันมันจะลึก ลึกมากนะครับ ปัญหาของผมก็คือเทคนิคของผมก็คือ เราจะเอา หนังครับ หนังเหมือนกับผ้ารองหนังสติ๊กอะ หนังที่เราใช้กันผ้ารองหนังสติ๊กหรือ พวก พลาสติก หรือยางที่มัน ไม่หนามากนะครับ เราก็มาตัดให้มันเท่ากับร่องตัวนี้ครับ ตัดนะครับ ตัดให้มันเท่ากับร่องตัวนี้ ร่องนี้นะครับ แล้วเราก็ เอารองไปประมาณสัก รอบหนึ่งนะครับชั้นหนึ่ง มันก็จะอยู่ประมาณสักมันจะขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของรอบตัวนี้ แล้วเราค่อยใส่สายเข้าไป มันจะประหยัดสายเราออก ได้ครึ่งหนึ่งครับ ถ้าเราไม่ลอง ลอกตัวนี้ สายที่เราใส่ไป มันก็ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับเพราะว่ามันลึกลึกลึกเสร็จแล้วก็ตัวข้างในน่ะ มันก็จะออกไม่ดีนะครับ ถ้า สาย PE เรา ออกมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วจากครึ่งหนึ่งที่ลงไปอ่ะ มันจะไม่ออกเลยนะครับมันจะออกยากเลยนะครับตัวนี้ ถ้าใคร ใช้อยู่หรือยิงปลาหรือใส่รอกแบบนี้อยู่ ลองเอาไปปรับปรุงใช้นะครับเพราะว่าผมเอาหนังนะครับหนังรอง ไปรอบหนึ่งมันก็จะขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่สายไปมันก็จะประหยัดสายเข้าไปอีกแล้วก็ สายที่เรายิงออกไปมันก็จะออกดีนะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เราก็ไม่ต้องไปเปลืองสาย ประมาณเยอะนะครับ เราก็เอาสายที่เราประหยัดไปครึ่งหนึ่งอ่ะมาใส่รอบสองก็ได้นะครับ อย่างสายที่เราใส่รอบแรกไป มันสึก เราก็เปลี่ยนออก ก็คือรอบที่เราไม่ได้ลองหนังไม่ได้ลองอะไรเนี่ย มันใส่ปุ๊บมันจะได้ประมาณสักรอบหนึ่ง แต่ถ้าเราลองหนังเข้าไปปุ๊บ จากรอบที่เราใส่ เราก็จะประหยัดไปครึ่งหนึ่งเราก็เอาครึ่งนั้นน่ะมาใส่อีกรอบหนึ่ง เราจะใช้ได้สองรอบนะครับ เราจะประหยัดไปรอบหนึ่ง ก็คือประหยัดเงินด้วยประหยัดสายเราด้วยนะครับ ตัวนี้ ให้เอาน้ำมันพืชหรือเอา น้ำมันหมูนะครับชโลม ข้างนี้ให้มันออกง่ายๆนะครับให้มันลื่นนะครับ เราไม่ต้องเอาน้ำมันพวกน้ำมันหล่อลื่นหรืออะไรมาสโลมนะครับ เวลาเรายิงเข้าไปยิงปลา มันก็จะติดสายนะครับติดสายแล้วมันก็เข้าไปในเนื้อปลานะครับ ตัวนี้มันจะเข้าไปในเนื้อปลาเลยนะครับพวกน้ำมันนะ มันก็จะอันตรายต่อเรากินนะครับ เนื้อปลาก็จะไม่อร่อยนะครับ แต่ถ้าเราใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมู มันชโลมเนี่ย มันก็จะไม่เป็นอันตรายต่อเรานะครับเวลาเรากินเนื้อปลาเข้าไป นี่ครับคือเทคนิคง่ายๆนี่เล็กน้อยๆมันก็ อย่ามองข้ามนะครับมันก็ทำให้เราใช้ได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้จะขัดออกแล้วเราจะ ไปเป่าลมนะครับเป่าลมทำความสะอาดเฟืองข้างในมันเนี่ยมันก็จะเป็นขี้หรือเป็น พวก เศษ น้ำเศษอะไรที่มันเป็นขุ่นๆพวกเศษอะไรมันมาจับอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าไปในเฟืองของเราครับมันทำให้รอกเราฝืดนะครับ ผมได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ เทคนิคง่ายๆนะครับวันนี้เอา เทคนิคง่ายๆเล็กๆน้อยๆมาฝากน้าๆทุกคนนะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ลองเอาไปปรับปรุงใช้ได้นะครับใครที่ยิงปลาอยู่นะครับ เทคนิคแบบนี้ ใช้ได้ดีนะครับตอนนี้ผมทำอยู่นะครับ ผมก็ยิงหนังสติ๊กมา น่าจะสัก 4-5 ปีแล้วนะครับ ยิงหนังสติ๊กอยู่ว่า 4-5 ปีตั้งแต่ มีหนังสติ๊กแรกๆมันก็แพงอยู่นะครับ แต่พอหลังๆมามันเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็เริ่มถูกนะครับ ที่ผมใช้อยู่มันก็แพงอยู่นะครับ ตอนใช้ใหม่ๆนะครับ ใช้ใหม่ๆมันก็ยังไม่มีใครใช้นะครับทุกวันนี้ก็ เยอะแล้วนะครับ เยอะมีกลุ่ม มีเพจเข้ามากลุ่ม แต่ละกลุ่มนะครับ ตอนนี้ผมก็มีกลุ่มเยอะอยู่นะครับกลุ่มหนังสติ๊ก ไทยแลนด์แล้วก็ กลุ่มหนังสติ๊ก สมุทรปราการก็มีนะครับ ผมมีอยู่ 4-5 กลุ่มนะครับหนังสติ๊กกลุ่มหนังสติ๊กเรา ผมก็เข้าไป โพสต์ ผลงานมั่งไปดู ผลงานของน้าๆมั่งแล้วไปดูข้อมูลดูอะไร ก็มีทั้งขายหนังสติ๊กเป็นชุด แล้วก็ พวกลูกดอก ดอกสว่านอย่างเงี้ยดอกสว่านก็ ผมว่ามันแพงไปนะครับดอกสว่านไม่รู้ใช้ดีหรือเปล่าแต่เห็นน้าๆเขาใช้กันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เคยใช้นะครับ ส่วนมากผมจะใช้เป็นลูกดอกของจีนนะครับ ลูกดอกของจีนเราซื้อมาเราก็ ตัดหัวออกนะครับ ขัดให้มันลื่นเลยนะครับขัดพวก สนิมออกหมดแล้วเราตอนเย็นก็จะเอาไปชโลม น้ำมันหมูน้ำมันพืชแล้วกันครับ ชโลมน้ำมันหมูน้ำมันพืช ใครอยากรู้ข้อมูลอะไรก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับหนังสติ๊กเรานะ หนังสติ๊กยิงปลาหรือ อยากถามอะไรเล็กๆน้อยๆเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากผมผมก็ ถ้าผม ทำอยู่ผมก็จะตอบให้นะครับผมถ้าผมไม่รู้ ผมก็จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับหาข้อมูลดีๆหรือ มาตอบให้น้าๆได้ รู้กันนะครับ แต่เทคนิคของผมก็มีง่ายๆแค่นี้แหละครับ มันไม่ได้ยากอะไรยิงหนังสติ๊กยิงปลาเราก็ ยิงแบบ ธรรมดาเรานี่แหละครับหนังสติ๊กยิงเหมือนยิงนกยิง พวก นกพวก ปอมพวกอะไรนี่แหละครับหนังสติ๊กธรรมดาบ้านๆเรานี่แหละครับ แต่เราแค่เปลี่ยนจาก ผ้ารองหนังอะ ที่ใส่ลูกหินใช่ไหมครับ เราแค่เปลี่ยนออกใส่ เชือกเข้าไป ร้อยเชือกเข้าไปหรือสลิง ส่วนมากผมจะใช้สลิงอ่อนที่เคลือบ PVC อยู่นะครับ จะเป็นสลิงอ่อนนะครับ สลิงอ่อนแบบนี้นะครับ เคลือบ PVC นะครับเราก็มาทำเป็นหูสองข้าง ให้มันเป็นเหมือนมีรูเหมือนผ้ารองครับ เหมือนผ้ารองหนังสติ๊กนะครับ อ๋อขอบคุณ นะจาก มาเลเซียด้วยนะครับ นะจาก มาเลเซียนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เขียนว่า GT Channel นะครับ GT Channel ก็เป็น เพื่อนกันอยู่ใน YouTube นะครับก็เข้าไปติดตาม ช่องของน้าด้วยนะครับ Thank you หลายๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่น้าเข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากๆครับ ครับน้าจากมาเลเซียก็เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับ นี่ก็เป็นช่องตกปลา นะครับน้าสายชนสวัสดีครับน้าสายชนก็เข้ามาให้กำลังใจอีกนะครับน้าสายชน ครับ ยังไงล่ะผมก็ตอบข้อความไม่เป็นนะข้อความผมมันก็ไม่ขึ้นน่ะ ผมจะทำยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ยผมจะทำยังไงล่ะเนี่ย ข้อความผมมันไม่ขึ้นนะครับ ผมจะพิมพ์ข้อความยังไงเนี่ย ผมพิมพ์ไม่เป็นนะครับข้อความยังไงก็ขอโทษนะทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับนะชายชนกับ เพื่อนบ้านมาเลเซียครับ มาเลเซีย ครับ Thailand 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 ขอบคุณครับ thank you thank you นี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆจากผมนะครับ ยังไงผมจะหาข้อมูลของ รอกกับหนังสติ๊กมาฝากข้อมูลให้นานาได้ชมกันให้ได้รับฟังกันนะครับ ไง ผมก็มา ขอกำลังใจจากนานาทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเอาสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ30 นาทีหรือไม่ถึงก็ได้ครับว่า เราต้อง นี่ครับรอกตัวนี้ มันก็จะสกปรกนะครับ ข้างใน เราก็จะทำความสะอาดมันนะครับ ข้างใน มันจะเป็นพวกขี้เสลดติดนะครับ มันก็จะทำให้สายเราออกยากนะครับ ทำความสะอาดมันหน่อยครับนี้ เนี่ยครับ ทำความสะอาดหน่อยครับเราก็จะไปเป่าลมนะเป่าลมออกนะครับ พรุ่งนี้น่าจะ เดี๋ยวผมจะไปพาไปชมตะกร้อนะครับตะกร้อจะมีตอนเที่ยงครับ ตอนเที่ยงก็จะมีตะกร้อที่เขาเตะเดิมพันกันนะครับเตะเดิมพันเล่นกันสนุกสนานนะครับ เอาไว้ วันเสาร์นะครับวันเสาร์ผมไปยิงปลา ผมจะไลฟ์สดถ่ายทอดสดให้ชมกันนะครับว่า หมายเราเป็นยังไง หมายเราเป็นยังไงแล้วก็ จะได้ปลาหรือเปล่า จะมีปลาให้นานาได้ชมกันไหม แล้วผมจะไลฟ์สด ให้ชมกันนะครับ ว่าหมายเราจะสวยแค่ไหน เราก็ทำความสะอาดไปเรื่อยนะครับ เพื่อให้รอกเราใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ ให้มันลื่นนะครับ นี่ครับ เราขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดไป ขัดให้ลื่นเลยนะครับ มันก็จะสกปรกหน่อยนะครับ รอกเรา ก็จะสกปรกหน่อยนะครับ นี่ครับ สกปรก เราก็ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆพอให้มันได้ใช้งานลื่นๆขึ้นนะ ยังไงก็ ขอบคุณมากครับที่เข้ามากำลังใจ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ พอสะอาดแล้วเราค่อยไปชโลมน้ำมันพืช นี่ครับ ก็ดูดีขึ้นหน่อยนึงครับ ออกหมายวันเสาร์นะครับตัวนี้รอกตัวนี้จะออกหมายวันเสาร์นะครับ ตามชมผลงานได้นะครับไปรอลุ้นรอชมกันนะครับ ผลงาน ของเรา นี้ เอาไว้ วันต่อไปผมจะเอาอะไรมา พูดมาคุยเทคนิคดีๆให้นานาได้ชมกันนะครับได้ฟังกันได้รู้ ว่า เทคนิคแบบไหนเราจะทำแบบไหนนะครับ อย่างนี้วันนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจ นะแต่ละคนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ขอให้วันนี้มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ ครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ